เอาเราจับแล้ว โอ้โหโอ้ยโอ้ยหลุดหลุด นี่ อือหือจับได้แล้วโอ้โห ไปแล้วไปแล้วเร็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 วอยู่ไหนครับนี่ โอ้โอ้โอ้ยโอ้ย เอ้ยโอ้โอ้โอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยโอ้ยไปไหนแล้ว โยสวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับช่อง Chon Thanakit นะครับวันนี้เราจะไปหาเขียดกันนะครับวันนี้ก็เราจะมีสาวปากกยอนะครับที่จะไปหาเขียดนะครับเป็นมือเซียวของ แม่แพมนะครับยังไงก็ ลองไปชมกันนะครับว่าเขาคนนั้นคือใครนะครับ เจอกันแล้วนะครับตอนนี้เราก็มาพบกับสาวปากกยอนะครับก็คือน้องกายนะครับวันนี้เราจะไปหาเขียดกันนะครับหนึ่งนะครับเรามีอุปกรณ์นะครับคือข้องปลานะครับปกติเราใส่ปลานะแต่วันนี้เราจะใส่เขียดกันนะครับอย่างที่สองก็คือ ไฟฉายนะครับนี่ไฟฉายเราเตรียมพร้อมนะครับยังไงก็ไปชมกันเลยนะครับว่าเราจะได้เขียดไหมนะครับอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับช่อง Chon Thanakit ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับไปกันเลย โอเคครับตอนนี้เราก็เริ่มจะไปส่องเขียดกันนะครับนี่เราก็กำลังเดินไปนะครับ นี่นะครับน้องเขาบอกว่าวิธีการส่องเขียดนะครับจะส่องไปรอบๆนะครับ แล้วก็จะเห็นตาแดงๆนะ แล้วก็ตอนนี้น้องเขาเจอแล้วนะครับไปกันเลยไปเจอกันเลย โอเค โอ้ยโอ้ย โอ้ยเจอไหมครับไปไหนแล้วได้ไหม โอ้ได้ไหมได้ไหม โอ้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  จับได้เปล่าเร็วเร็วเร็ว เอ้าเอ้าไอ้ไงเนี่ย โอ้ยได้ไหมครับ ไหนดูไหนดูไหน ว้าวสุดยอดครับเก่งมากเลย นอนจากกบนะครับถ้านอนจากกบ โอ้ตอนนี้เจอเขียดแล้วนะครับนี่ตัวไหนนะตรงไหนนะตรงนี้ใช่ไหมครับผมมองไม่เห็นนะครับเราไปดูใกล้ๆกันเลย
อืม มันหนีอะ
นี่นะครับเห็นไหมครับ นี่ ขาวๆนี่จับเลยจับแล้วโอ้ยโอ้ยหลุดหลุด ไอ้เกือบแล้วครับนี่ โอ้โหนี่เขียดนะครับ นี่ครับมือเสี่ยงเห็นไหมครับ โอ้น้องเขาเจอแล้วนะครับตอนนี้นะครับนี่เราจะไปหาเขียดกันนะครับ ตามันจะแดงๆนะผมมองไม่เห็นนะครับเขาบอกตรงนี้นะครับ เราไปดูกันเลย ว่าจริงหรือเปล่า โอ้โหจริงนะครับนี่ไงนี่ไงเขียด ตัวใหญ่มากเห็นไหมครับนี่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 ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อุ้ยอุ้ย จะจับได้ไหมเนี่ย โอ้โหไม่ได้ครับ ไปแล้วครับ ลงไปข้างล่างแล้วครับไม่ทันไม่ทันนะไม่ทัน นี่ครับนี่คือตัวเล็กนะครับเห็นไหมครับเขียดครับตัวเล็กนะครับนี่ นี่ตัวนี้นะครับนี่เห็นไหมครับไปจับกันเลย นี่ผมจะจับนะ อุ้ยจับไม่โดน โดดไปแล้ว เออตรงไหนนะครับตรงไหนนะ ตรงนี้เหรอโอ้เราไปดูกันเลยนะครับไปดูกันเลย ว่าเจอไหม โอ้โหใช่หรือเปล่าเนี่ยผมมองไม่เห็นเลย ตรงไหนนะครับ นี่ นี่นี่นี่โอ้ยจับแล้วนี่ไงครับโอ้โห โชว์หน่อยโอ้สุดยอดครับเก่งมากเลย นี่
นู่นนู่นนู่นสองตัวสองตัว
สองตัวครับไปดูกันเลย สองตัวครับสองตัว เขาเจอเขาเจอ
โอ้ยตัวใหญ่มาก
ไหนตัวใหญ่ครับตัวไหน โอ้ตัวใหญ่มากเลยตัวนี้
แล้วนี่ทำตัว
ตัวนี้ตัวใหญ่เห็นไหมครับ ตัวนี้ตัวนึงโอเคจับแล้ว เขาเจอ
ตัวใหญ่นี่น่าจะ
โอ้โห นี่นะครับตอนนี้เราก็ตามเขานะครับว่าเจอไหมนะครับ โอ้โหผมนี่หาไม่เจอนะครับ กลางคืนนะครับตอนนี้กลางคืนสักทุ่มครึ่งนะครับทุ่มครึ่ง นะครับ นี่นะครับตอนนี้กลางคืนนะครับเราจะมาจับเขียดเขียดกันนะครับโอ้โห ตอนนี้ไล่ส่องอยู่นะครับมืดมากเลยผมมองไม่เห็นเลย น้องเขาบอกว่าตาเขียดนะครับจะออกสีแดงๆนะครับ ยังไงก็ลองไปชมกันเรื่อยๆนะครับ เจอแล้วครับน้องเขาเจอแล้วครับ ตรงไหนนะ
ตรงนี้
นี่นี่ ไหนเอ่ยโอ้นี่ไงนี่ไงเห็นไหมครับจับเลยอุ้ยจับได้แล้วเห็นไหมครับ นี่ เก่งมากเลยครับโอ้โหสุดยอดเลย สมชื่อนะครับสมชื่อมือเซียงนะครับโอ้โห นี่ครับตอนนี้เจอแล้วใช่ไหม
เจอแล้ว
เจอแล้วเขาบอกเจอแล้วนะครับโอ้โหไปดูกันเลยนะครับ
อ้าวหนีไปแล้ว
หนีไปแล้วครับโอ้โหไม่ทันนะครับนี่ ไม่ทันไม่ทัน เพราะว่าช่วงนี้หญ้ามันเยอะนะครับนี่ครับ
นู่นนู่น
ตอนนี้นะครับเขาเจอแล้วครับน้องเขาเจอแล้วนะครับไปดูกันเลย เจอไหมครับ ตรงไหนตรงไหน ตรงนี้ครับนี่ครับเห็นไหมครับ นี่เขียดนะครับจับแล้วจับแล้วลุด โอ้โห ไวมากสุดยอดนะครับนี่ โอ้โหได้หลายตัวแล้วครับตอนนี้ได้หลายตัวแล้วนะครับ อือหือ เจอตอนนี้นะครับเจออีกตัวหนึ่งนะครับไปดูกันเลย
สองตัวสองตัว
สองตัวเลยนะครับโอ้โห ต้องรีบไปแล้วครับ ตรงไหนครับตรงไหนครับ
นี่หนึ่งตัวนู่นหนึ่งตัว
ตรงไหนเนี่ยนี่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 เห็นไหมครับ ใต้ไม้ไผ่นี่เอ้ยจับเลย จับแล้วครับสุดยอดโอ้โห หนึ่งตัว อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนนะครับ โอ้นี่ไงนี่ไงโอ้โห อือหือสุดยอดครับอือหือ นี่เก่งมากเลย ไม่ ไม่
นู่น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 
โอ้เจออีกตัวหนึ่งนะครับไปดูกันเลย
ตามมันแดง
ตามน้องเขานะครับ ตรงไหน โอ้โอเคนะครับจับแล้วครับ จุ๊บโอ้โห เนี่ยนะครับ น้อง เออ
นู่นเห็นตัว
เนี่ยครับเจอแล้วครับไปดูกันนะครับ
นู่นในคันไม้
เนี่ยไปดูกันเลย ตรงคันนานะครับ เราไปส่องกัน ว้าวตัวใหญ่ไหมนะ อันนี้ โอ้โห อุ้ยไปแล้วไปแล้วไปไหนเอ่ย โอ้โห ถ้ากระโดดไปก็คือหาไม่เจอแล้วนะครับ โอเคครับตอนนี้เจอแล้วนะครับ เจอแล้ว เจอเขียดนะครับไม่รู้ตัวใหญ่ไหมนะ
เมื่อกี้น้องปากสายตาหายไปเลยอ่ะ
นี่นี่นี่ขาเธอเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ
ขาเธอนี่ไงอยู่ใกล้ขาครับเห็นแล้วนี่ไง จุ๊บโอ้โห มีอีกตัวหนึ่งนะครับตัวเล็กนะครับนี่เห็นไหมครับ อีโดดละ
โอ้นู่นนู่นหนึ่งตัวหนึ่งตัวเห็นเนาะ ข้างหน้า
ไปเลยครับตอนนี้เจออีกตัวหนึ่งนะไปแล้ว ตัวไหนตัวไหน
ในคันนา
คันนาครับเขาบอกคันนา ตรงไหนเอ่ย ตรงนี้รอนี่ โอ้ยจะโดดแล้วครับจะโดดแล้วเห็นแล้วครับโอเคจับแล้วจับแล้วปึ๊บอือหือสุดยอดเลย นี่
น่ะเห็นตัว
เจออีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง อยู่ไหนเอ่ย
อืม
โอเค อือหือ ตอนนี้ ตอนนี้น้องเขาเจอแล้วนะครับเจอแล้วนะครับ โอ้โห สุดยอดเลยเก่งมากเก่งมาก ตอนนี้นะครับเจอตัวหนึ่งนะครับ เจอเขียดแล้วครับ อือหือจับได้แล้วครับนี่ไง ตอนนี้นะครับน้องเขาสอนเรานะครับตรงนี้นะครับ เราไปดูกันเลยว่าใช่หรือเปล่า ตรงไหน ที่ไหน อ๋อ ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับนี่ โอ้โห อือหือสุดยอดครับ โอ้ถ้าไม่บอกนี่ไม่รู้นะครับดูไม่ออกเลย นี่นะครับคืนนี้นะครับเราก็มี หลายคนนะครับที่มาเห็นไหมครับหนึ่งคน สองคนนะครับเขาก็มาส่องเขียดเหมือนกันนะครับนี่ เห็นไหมครับโอ้โหนี่คือวิถีชีวิตของคนบ้านนอกนะครับ นี่นะครับนี่คือวิถีชีวิตของคนบ้านนอกนะครับมาส่องเขียดนะครับเวลากลางคืนนะครับหลังจากเลิกงานเสร็จเขาก็จะไล่จับเขียดกันนะครับเพื่อจะไปทำอาหารนะครับนี่คืออาหาร ตามฤดูกาลนะครับที่หายากมากที่สุดนะครับ ไหนได้ไหมครับขอดูหน่อยตัวเล็กเหรอ ได้กี่ตัวโอ้โหได้หลายตัวนะครับนี่ไง สุดยอดเลยตัวเล็กมากกี่ขวบเนี่ย
เจ็ดอันนี้ก็สิบสอง
เจ็ดขวบ สิบสองเจ็ดขวบสิบสองนะครับมาหาเขียดนะครับ
อันนี้สิบเอ็ดครับ
สิบเอ็ดเหรอ
ครับ
สิบเอ็ด
สอง ฉันสิบเอ็ดเธอสิบสอง
เอาสิบเอ็ดกับสิบสองนะครับมาหาเขียดนะครับ ตอนนี้เจอแล้วครับ
โอ้หนีลง เนี่ย
อยู่ไหมอยู่ไหม
เนี่ย เนี่ยเนี่ย เนี่ย เออ
เอ้ยโอ้โอ้โอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ย
โดนกัน
โอ้ยไปไหนแล้ว หายหาย
ตาดูนี่แล้วกันนะอ่ะ
หายหรือเปล่า
ตาดูนี่แล้วกัน
โอ้โหสรุปว่าหนีไปแล้วนะครับไม่เจอครับ อือหือเสียดายมาก ตรงนี้นะครับเจอแล้วครับตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ นี่เอ้ยเจอแล้วหนีแล้วหนีแล้วโอ้ย
นู่นตัว
เก่งมากเลย ไหนไหน นี่ครับ โอเคโอ้โห จับ จับได้แล้วครับตอนนี้ ครับ ไม่ได้เขียด อยู่ไหนไม่รู้
อยู่ในรูแล้ว
เอาอยู่ในรูนะครับตัวนี้อยู่ในรูเห็นไหมครับ นี่ อยู่ในรู
น่าอยู่ตรงนั้นหนึ่งตัว
นี่ครับอยู่ในรูนะครับจับไม่ได้ครับปล่อยไปนะครับตัวนี้
เร็วเร็วเร็ว
<laughs>
เนี่ย
เจอไหมเจอไหม เย
เออ้
จับได้แล้ว เอาไปเลย
มาเดเชีย
ตัวใหญ่ด้วย
มาเดเชียเดสเนี่ย นี่เดสเนี่ย
เจอตัวนึงอยู่ไหนครับนี่
อ๋อ
โอ้โอ้โอ้ยอุ้ย ไปไหนได้ไหมเนี่ย โอ้โหได้นะครับจับได้แล้ว
ใช่หรือเปล่าอ่ะ แมงมุม
แมงมุมโอ้โห ตัวนี้เจอแมงมุมนะครับ แมงมุมกับเขียดสายตาจะคล้ายๆกันนะครับถ้าสังเกตไม่ดีก็ ว้าว ตัวไหนนะครับ ตัวนี้เหรอไปดูกันเลย ใช่หรือเปล่านะ แฮว ตึ๊บ จับได้แล้วครับ นี่ตัวใหญ่ไหม ดูหน่อย ย่าวน่ากินมาก
แน่นอน ใช่
ใช่แน่นอน
ใช่ใช่แน่นอน
กี่ตัวครับ
หลายตัว
หลายตัวเลยเหรอ ไปดูกันเลยไม่ใช่ไหม
ตัวเดียว
ตัวเดียวนะครับ โห จับแล้วครับจับครับโอ้โหนี่ไงครับ จับได้แล้วขอดูหน่อยครับ นี่ไง อันนี้คือมือเซียงนะครับถ้าใครอยากจะท้านะครับหรือว่ามาประลองนะครับ
นี่
มาได้เลยนะครับนี่เจออีกตัวหนึ่งนะครับเก่งมากเลยวันนี้ โอ้โหผมนี่หาไม่เจอสักตัวเลยนะสังเกตไม่เป็นเลย ถ้าใครคิดว่าแน่นะครับ ถ้าใครคิดว่าแน่นะครับก็มาได้เลยนะครับนี่ไงครับ มือจับเขียดนะครับมือเสียงนะครับ
นี่
นี่เจอแล้วครับเจอตัวหนึ่งจุ๊บ จับได้แล้วนี่ไงเต็มข้องแล้วครับตอนนี้ ตอนนี้นะครับเราก็ตามติดชีวิตน้องเขานะครับคนนี้จะไปจับเขียดกันนะครับ นะครับจุ๊บ จับได้แล้วครับ นี่ไง ตอนนี้นะครับทั้งหมดนะครับที่มาหาเขียดกันนะครับ ที่นี่คนหนึ่ง สองสามนะครับสี่ แล้วข้างบนนี่อีกคนหนึ่งนะครับห้าคนกันนะครับ วันนี้มี คนมาหาเขียดกันนะครับห้าคนนะครับหลังจากเมื่อคืนนี้ที่ฝนตกไปนะครับ ยังไงก็ลองไปติดตามชีวิตเขาต่อๆไปเลยนะครับว่า วันนี้จะจัดวันนี้จะจับเขียดได้มากแค่ไหนนะครับ นี่จับได้แล้ว ใช่ไหม โอ้โหจับได้ เจอไหมครับตรงนี้นะครับตรงไหนนะ อือหือจับได้แล้วเร็วเร็ว เร็ว ไปแล้วไปแล้วเร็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 ว เร็วเร็ว เร็ว โอ้โห
เลย
จับได้ไหมครับไหน โอ้โหจับได้แล้วครับสุดยอดเลย นี่ครับน้องเขาก็จะจับได้นะครับโอ้โห สุดยอดเลย
เนี่ย
เก่งมาก นี่ อือหืออยู่ใกล้ตีนนะครับเกือบเกือบจะเหยียบแล้วครับ
นี่เนาะเนี่ยเนี่ย
นี่ โอ้โห เก่งมากเลย
เนี่ย ตัวเล็กๆไอ้
เก่งมากเลยครับโอ้โห ตรงไหนนะครับเจอแล้วครับ นี่ โอ้โห ครับตัวนี้ตัวเล็กนะครับเขียดนะครับเห็นไหมครับ นี่ตัวนี้นะครับเห็นไหมครับนี่ที่ผมส่องไว้นะครับ
มันชื่ออะไรไม่รู้อ่ะ
แต่ว่าเราไม่เอานะครับตัวเล็กนะครับเราจะปล่อยไปนะครับ เราจะ เราจะเอาแต่ตัวใหญ่ๆนะครับใช้ดีๆนะครับปล่อยนะครับ โอ้โหไม่หนีด้วย โอ้โหไม่หนีด้วยตุดไปแล้วนี่ นะครับตอนนี้นะครับโอ้โห มากันหนึ่งคนสอง หนึ่งคนสองสาม สี่นะครับ นะครับเจอตัวหนึ่งแล้วครับ เจอแล้วเจอแล้วตรงไหนครับ นี่เห็นไหมครับ เห็นไหมครับแป๊บนึง อันนี้ครับเออตรงนี้ครับจับแล้วครับเอาเลยจุ๊บโอ้ย ไปแล้วนู่นนู่น ไปแล้ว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  เร็วเร็วเร็ว โอ้โห
โอ้สองตัวสองตัว
สองตัวครับ กระโดดมาครับแล้วเจอเพื่อนอีกตัวหนึ่งตัวนี้โอ้โหได้สองตัวครับคุ้มมาก คุ้มกับที่เราเดินมานะครับที่วิ่งตามนะครับโอ้โห สุดยอดเลย โอ้สมชื่อนะครับสมชื่อมือเซียนนะครับ ตัวนี้นะครับอยู่ในพงหญ้านะครับ เจอไหมครับนี่ไงนี่ไงที่ผมเอาไฟฉายส่องนะครับ นี่ไปแล้วโดนจับ
เย้
นี่ครับโอ้โหนี่ จุ๊บ
นี่
ตอนนี้ตอนนี้นะครับผมเจอตัวหนึ่งนะครับนี่ไง นี่ครับเดี๋ยวผมจะจับให้ดูนะครับนี่ตุ๊บ สุดยอดเลย นี่เห็นไหมครับตัวใหญ่นะครับ ตรงไหน โอ้โหตัวใหญ่มากเลยนี่ครับเอาเราจับแล้ว โอ้โห เต็มเต็มครับเต็มมือเลยตัวนี้ นี่ โอ้โหจับได้แล้ว นี่ ไหนโอ้โหนี่ครับนี่ตัวนึงนี่เห็นไหมครับนี่
นี่ไง
โอเคจับแล้วครับ ป๊อบอือหือ
นี่เนาะเรือเด้อ
มีเคเกก็คือใส่ตาดีนะครับนี่ตา นี่
จะกระจานี่ไง
ไม่ตัวหนึ่งจับแล้ว
ใครจะกระจานี่
ตุ๊บอือหือ
โอ้
จับได้แล้วชูได้ครับ โอ้โหตัวใหญ่มากเลยตัวนี้ โอ้โห ตัวใหญ่ครับเท่าสองนิ้วเลย
ทำไมตัวมันเล็กจังวะ
Này nó mồi là mỏ dê đó. Là mỏ dê cổ lỗ dê cái kia nhé.
อ้าวอ้าว เดี๋ยวบอกคนตัวเยอะ นั่นมันคือตัวเนี่ยเอออ้าวโอ้ยเดี๋ยว
อืมอืมอืม
อุ้ยอะไรอ่ะ
แม่
โอ้ แมงมุม โอ้ตัวใหญ่มาก
เด็กๆก็ได้เหมือนกัน
จับได้นะครับนี่ จับได้แล้วครับนี่ไง เจอหนูนะครับจับได้ไหมเจอหนูนะครับ
ตัวเล็ก
ๆดูอยู่ใครจะจับทำไมอ่ะ
โอ้หนูตัวเล็กมากเลย นี่อยู่ในอยู่ในรูนะครับ หนูตัวเล็ก จับดิจับดิ ใครกล้าจับ
ไก่ต้องเปิดแล้วเนี่ย
หนูตัวเล็กครับ
ๆโอ้หนูนี่นี่
ทีนี้เราจะจับหนูกันนะครับไม่รู้จะจับได้ไหมเนี่ย ไปชมกันเลย โอ้ไหวไหมเนี่ย
ขุดเอาเปล่าไอ้
ไม่ได้
มันจะกัดหรือเปล่า
เอาหายแล้ว
ไปแล้วเหรอ
ลงไปข้างล่างแล้ว
โอ้หนูหนีไปแล้วครับหนู เข้าในรูครับหนู
อืม
โอ้ตัวใหญ่ครับตัวนี้เห็นไหมครับ จับ โอ้โห
นี่
โอ้โหมีตัวหนึ่งนะครับนี่อยู่ในน้ำ
สองตัวเนาะ
สองตัวนะครับ นู่น
ไปจับ
ได้จับดิ
เนาะ
นี่เจอหนึ่งตัวนะครับตรงไหนนะครับ
อืม
ไหน โอ้โหตรงนี้นะครับ เจอไหมครับนี่นี่จุ๊บโอ้โห จับได้แล้วตัวใหญ่
ยาวไม่แพ้มัน
เขียครับ จุ๊บ
ชนธนกิจ
นี่ครับตอนนี้เราก็จะเริ่มกลับกันแล้วนะ
ติดตามให้
ไหนดูหน่อยครับ หาเขียดได้ขนาดไหน ไหนครับ ดูหน่อย โอ้โห โอ้โห ได้เยอะมากเลยนะครับ นี่นี่ผลงานของน้องเขานะครับ ยังไงก็เจอกันพรุ่งนี้ บ๊ายบาย
ให้ไปสิ
บ๊ายบายสิเร็ว นี่ครับ ตอนนี้ก็เต็มคล่องนะครับ ยังไงก็เราไปดูผลงานกันอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ครับ โอ้โห ได้เยอะมากนะครับ นี่ก็คือพี่เขาครับที่มาหาเขียดด้วยกัน
ช่องมีเลย
ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ ตอนนี้นะครับเราก็จะเริ่มกลับกันแล้วนะครับ นี่น้องเขาก็ได้ตัวสุดท้ายนะครับ ยังไงก็ลองไปดูผลงานกันนะครับ โอเค ตอนนี้นะครับเราก็ได้เขียดของเมื่อคืนนะครับ นี่นี่คือผลงานของเรานะครับ นี่เห็นไหมครับ ยังไงก็ขอฝากช่อง Chon Thanakit นะครับ ทั้ง YouTube และ Facebook นะครับ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย